วิธีร่วมสนุกกิจกรรม พับจี พี ซี เอส เจ็ด APAC Fantasy League Thailand วิธีการสมัคร โดยการกดไปที่เมนูลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นกรอกชื่อผู้เล่น อีเมล และ password จากนั้นก็เข้าไปยืนยันการลงทะเบียนได้ที่อีเมลของคุณ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสาวก การเข้าร่วมลีก ในส่วนนี้จะแบ่งเป็น สอง ลีกหลักๆ นั่นก็คือ Global League และ Private League Global League จะเป็นลีกที่ทุกคนทั่วโลกสามารถเข้าร่วมเล่นได้ โดยผู้เล่นสามารถกดเข้าไปที่ชื่อรายการแข่งโซนต่างๆ จากเมนูแฟนตาซีด้านซ้ายมือได้เลย ส่วนแบบที่ สอง Private League ผู้เล่นสามารถเข้าสู่ลีกนี้ได้จากลิงก์ที่อยู่บนเพจ พับจี ประเทศไทย หรือที่คอมเมนต์ในวิดีโอนี้ได้เลย จากนั้นก็ใส่ password สำหรับเข้าลีก ซึ่งก็คือ พับจี ไทยสู้สู้ จากนั้นคุณก็เข้าสู่ Private League ของเราโดยอัตโนมัติ เลือกตัวผู้เล่น กติกานั้นง่ายนิดเดียว โดยคุณจะได้รับเงินค่าซื้อตัวทั้งสิ้น หนึ่งแสนเหรียญ และคุณสามารถนำเงินนี้ไปเลือกซื้อผู้เล่นได้ทั้งหมด สี่ คน ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีราคาค่าตัวที่แตกต่างกันออกไป ผู้เล่นที่เคยมีผลงานโหดๆ ก็จะมีราคาที่แพงกว่าคนอื่นๆ แน่นอนว่าเราไม่สามารถเลือกตัวที่มีราคาแพงได้ทั้ง สี่ คน เพราะจะทำให้ราคารวมนั้นเกิน หนึ่งแสนเหรียญแน่นอน ดังนั้นจะต้องมีการเตรียมผสมผสานทั้งมือโหด และผู้เล่นม้ามืด ที่ราคาสามารถจับต้องได้กันไว้ด้วยล่ะ คะแนนที่คุณจะได้รับจะมาจากผลงานการเล่นในศึก พี ซี เอส เจ็ด APAC นี้ โดยคะแนนที่ได้จะมาจากการกระทำเหล่านี้ หนึ่ง ในทุกๆการสังหารศัตรูสำเร็จ ผู้เล่นคนนั้นจะได้รับ สอง คะแนนไปสะสม สอง ทุกๆ หนึ่งร้อย damage ที่ผู้เล่นทำได้จะได้รับ หนึ่ง คะแนน สาม หากผู้เล่นสามารถรอดชีวิตในแมตช์นั้นได้ จะได้รับ ห้า คะแนน แต่อย่าลืมมีเพิ่มคะแนนก็ต้องมีการหักคะแนน เพราะถ้าผู้เล่นที่คุณเลือกถูกสังหารก่อนนาทีที่ สิบ ภายในเกม คุณก็จะถูกหัก สาม คะแนนไปเลยทันที ของรางวัล ในส่วนของรางวัลจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนั่นก็คือ รางวัลจาก Global League โดยรางวัลจะมีดังนี้ ส่วนรางวัลของ Private League Thailand จะจัดให้พิเศษเฉพาะสาวก พับจี ชาวไทย โดยรางวัลจะมีให้รายสัปดาห์ และอันดับที่ สี่ ห้าพัน บาท อันดับที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท อันดับที่ สอง สองหมื่น บาท อันดับที่ หนึ่ง สามหมื่น บาท รางวัลรวม สอง สัปดาห์ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท จัดตัวให้เฉียบๆ และมาร่วมสนุกกับกิจกรรม พับจี พี ซี เอส เจ็ด APAC Fantasy League Thailand นี้กันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันนะสาวก พับจี